สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเงือกอีกครั้ง เอ้ยไม่ใช่ไอดอล
คุณคุณลบคำว่าเงือกออกไปครับ
ไอ ไอดอลกับอานิกี้
ไอดอลแมวกับ
ไอดอลจะมาแก้แค้น ไปฝึกวิชามาแล้ว
ขอให้ได้เด้อ
น้องไปฝึกวิชานะครับ
ไม่จั่วการ์ดละครับ
เออ คุณไม่จวดแล้วคุณ
เขาเรียกว่าให้ผู้หญิงจั่วก่อน
เก็บไว้บนมือ เก็บไว้บนมือ
โธ่โถ
เก็บไว้บนมือ
เราเปลี่ยนมือสิคุณ คุณรออะไร
จั่วสอง
เปลี่ยนไปเดียว
ไม่ตัดเหรอครับ
อ่ะ
อะลูกเต๋าอีกครั้งหรือไปชุบ
นี่
อือฮึคู่
อู้
โอ้โออันนี้กี้เริ่มก่อนกูโดนกระทืบไปแล้ว
ไหว
อืม เอาละ
นี่แน่
เทคอันนิกี้มันต้องใช้บาร์ป่ะ
ใช่ไม่บางไม่ใช้บางใบ
ไม่ใช้ใช้โซ
น่าเกลียดชิบหาย
พอแล้วใช้จริงเอา
เฮ้ยเขาทิ้งคีชาคีว่ะ
เริ่มหลังจั่ว
อืม
แวนการ์ด
เข้า
คิดคอทิกเกอร์เอาไป
เฮ้ย โดน โดนอิ้วบอกว่าทัน
ไม่เป็นไร
แหวน
ปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยขี้คืนขี้คืน
เฮ้ยเฮ้ย
พอแล้ว
ขี้ขี้ขี้
อ้ายทิ้งน้องไปก่อนแล้วกันไปนี้
อืม
เทคครับ เก็บหนึ่งเมื่อถูกไล่ทับ เสิร์ชออเดอร์เก็บหนึ่งมาแปะ
อืมอืม
อืมมันการบวกห้าพันจากเทคตัวเองบอกว่ามีมีการ์ดในออเดอร์เซิร์บวกห้าพัน
โอเค
อืม
ฉะนั้น ไปเลย
ไม่ป้องกัน
เปิด
ทิ้งออเดอร์ว่ะโอ้
บาสเต็มมือเลยอันนี้กี้
แหวน
เฮ้ยอันนี้กี้ตีเลยว่ะ เท่าไหร่ครับ
สิบสาม
มันต้องรอเธอหนึ่ง
สิบสาม
ชาร์จ
ถ้าเริ่มหลังมันแห่ได้ แต่ถ้าเริ่มก่อนมันแห่ไม่ได้โยคิวได้
สองได้
อ๋อ
พอแล้ว
อย่างเงี้ยเราเฉย
โกงจังเลย
ผ่านนะ
พอแล้ว
กันรอ เกรดไอดอลเกรดสองครับ เทคน้องแมว เสิร์ชเซตจากในกองเกรดสองมาแปะ
ไม่มีทางสกูเซ็ตทำไมโลกมืดไม่เป็นอย่างนี้บ้างนะ
เพราะเขาไม่ใช่สาวน้อยไงล่ะ
skill เซตเกรดสองครับ บอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง
เย่
order zone ครับ
คุณสนใจสาวน้อยตัวใหม่ไหมล่ะ
ถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามผมได้จั่วหนึ่งตัดให้ด้วยครับ
อืม
ไอ้บ้าไม่ชอบปลาอุกกาบาต
ได้เลย
แย่จริงๆ
เด็กใหม่ เด็กที่เหมือนจะไม่มีกาด
พลังของอนาคต
อืม
คาร์บัสหนึ่งครับผมเล่นเทคนิค บอกว่าเมื่อถูกเล่น ความอ่า จะได้รับจั่วหนึ่งแล้ว van บวกห้าพัน
ห้าพัน
อยากเป็นมือจัง ไปเลย น้องแมว กระทืบมัน
สิบแปด
สิบแปด
โดกา
ได้เช็ค first check second check
ดาเมจเช็ค
บอดบอด
ไม่มี
เฮ้ย
อันนี้
เอาวะ
เมื่อ van ร้องเพลงเมื่อตีจะบวกห้าพันแล้วได้รับ text counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งจั่วสอง
ห้าพัน
เป็นสิบห้าครับจั่วสอง
โอ้ยห้าพันเองนะ กัดไหม
ไม่จับ
งกกันจริงๆเลย
อ่านแล้ว
อันนี้กี้เขาหวังได้ได้ฮิวกลับ
เนี่ยมันเป็นแผนเนี่ย
มันเป็นแผนของอานิกี้
ดีกาเซ่โอซูน่าไลท์จวนหนึ่งบวกหมื่นแถวหน้า
โอโซนาไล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 
เอาจริงแปะเลยก็ได้เผื่อเขาลง
ลงเปล่า
อ้าว
ลง
หมื่น
ไม่ลงก็แย่แล้ว
หมื่นไม่ลงก็แย่แล้วลูกพี่บอก
ลงไป
เฮ้ย
ออเดอร์บวกหนึ่งปืนแถวหน้า
โอ้
เฮ้ย
พลังมันท่วมท้น เอ๊ะ แม่งเหมือนกระดานตาที่แล้วเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ใช่
เปลี่ยนแค่เขตสองไง
ใช่
โก้โก้ไฟนอลลัดโซพอไหมนะ
เท่าไหร่ครับ
โอ้ ไม่มีคุณ มันเยอะเกินไป
ไม่มีนะ
มันไม่มีบวกสามหมื่นหรอ
สี่ สี่สิบสาม
สี่สี่สามเลยเหรอวะ
จวหนึ่ง
สี่สามเลยเหรอ
ใช่สามเอง
ใช่
เดี๋ยวนะ
โฆษณาอะไรแล้วก็บาร์แล้วก็ตีตัวเองบวกหมื่น
โอ้ออเดอร์ฉัน
อีกค่ะ
เฮ้ยน้อง
ตีตีฮิตโซชานะ
อืม
อะแล้วก็ถุยออกมาได้หนึ่งคน
ตีแหวน
มันจะโม้คีคีใส่หน้ากูไหมเนี่ย
สามได้ได้นะ
สาม สี่
ทำอยู่แล้ว
ห้าสามได้
เอาพีจีไปก่อนเลย
ทางเซกาโด
ฟอนฟอนต์
โอ้
เฮ้ย
กี้ให้เบอร์นาร์ด
โหจริงๆสมบัตินิกกี้
ห้าสิบสาม อันนี้แรงมาก
มีใครมีคีไหม
นี่ คีมาคีมา
ฮะบวกคีด้วยเหรอ
ฟอนต์คี
ไดคี
อ๋อ ฟอนคีโอ้สุดยอดโกงชิบหาย
โอ้โคตร เอาพีจีไป
อะสองคี
เทค
อยากชาร์จก็ชาร์จไป คีพลัง คีพลัง
ชั้นหนึ่ง
หืม
คอหนึ่ง ไม่ขอ
นะดรอ
โฆษณาอะไรไหมครับ ไม่ไม่เก็บเก็บแท่งเดียวเลยโฆษณาอะไรไหม
เออโซน่าไร
โยก
โยก
อืมลงคาร์บัสหนึ่งเสิร์ชเพื่อน
เดี๋ยวแวนก็บวกขีดเดี๋ยวก็ได้ใช้
เดี๋ยวเขาก็ได้ใช้
อืม บัตหนึ่งบอกหนึ่งคิ
มาแล้วหนึ่งขี้สักขี้หนึ่งหน่อยกลัวไหมล่ะเส้นสี่
กลัวสิ
ตูน
ใบมึงไม่กัด
ตี สิบเก้า
เอ้ยนั่นทำไมมันสิบเก้าอ่ะ
ก็เก้าบอกหมื่นไง
โฆษณา
ไม่ไม่ตัวมันเก้าพันเองเหรอ
นั่นนั่นใช่เก้าพัน
อ๋อ
สิบเก้าสิบเก้า
มันต้องมีเทคที่โกงมาแน่ๆเลย
ไม่มีที่อะไรหรอ
ไม่มีแค่แค่เข้าเข้าช่องกาดมันโซบัสหนึ่งมันได้ชิวบอกตามเอาได้โซ
อินเตอร์เซปแล้วกูกาดห้าพัน
อืมยี่สิบเอ็ด
แล้วมันมีลุกสินะไอ้อย่างนี้
ใช่เหมือนมึงอ่ะ
เจอกากานะ
ไม่เป็นไร
ไออันเนี้ยมันลุกแวนใช่ไหม
ใช่อ่ามันลุกเรียกกาดตามจำนวนการ์ดที่ความอยู่
อ่า เหมือนมึงเลยเหมือนมึงเหมือนมึงเลย
อ๋อ
ห้ามเวฟห้ามเวฟ
นึกว่า
ขอขอห้าพันสองอัน
อ๋อ นึกว่าลุกแวนได้
อุ้ย โทษ
เก่งเกินไอ้เหี้ย
ถ้าลุกแวนได้ไม่งเมตาหนักกว่านี้อีกขอหมื่นเตรียมไว้ด้วย
อืมพีจีพีจี
พีจีนะอันนี้แวนยี่สิบสามสองทีแล้วก็เล่นอันนี้ปึ๊บลุกลุกมันจะบวกอีกสองหมื่นแล้วก็ยี่สิบสามสามสามสี่สิบสามสี่สิบสามสองทีห้ามเซนไอห้ามพีจีห้ามเซนติเนล
ไม่ใช่ว่าห้าหมื่นนะ
ไม่ไม่ห้ามห้าม
สี่สามมันลุกสองตัวบวก
อ๋อ
ลุก
สองหมื่น
เออว่ะใช่ใช่บอกกันนะ
สองตัว
สองหมื่นสามสามสี่สิบแปด
วันใด
อันนี้วันได้อะ
อีกหมื่นข้ามข้ามเป็นสอง
อะหมื่นห้า
สองใบ
เปล่าวะ
ใช่ป่าวะนับสินับสิ
มิดปะวะ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นเส้นจุดสาม
มันเป็นชิวห้าหมื่นหกหมื่นสามอ่ะ
หกสามอันนี้สามสองไดอะสองไดกับหนึ่งโออะ
อืม
อะ อันนี้สองไดอะ
สองไดเข้าอะสองไดหรือหรือไอ้นั่นอะ
หรือ over trigger หนึ่ง
ห้าพันห้าพันวัด over trigger
เดี๋ยวหนึ่งได้ใช่ปะ
มันห้ามแค่ sentinel
มันห้าม sentinel อย่างเดียว
อ่า มิด
over trigger เข้า
ออกข้าง
ได้
ฮิวออกข้าง
ได้
ตึ้ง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 
ไม่เอา
มันมีมันก็ใช้ให้คุ้มสิครับ
แล้วก็คีมีคีทุกเลนเลยเนี่ย
โอนโอนคีโอนคีโอนคี
ไม่มีคีเลนเดียว
อ๋อเหรอสงสัยเราไม่หาไอ้โบคีเพิ่มซะละไม่มี
อืมฝั่งนี้ก่อน
หมด
อันนี้เป็นเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าบวกสิบสองใส่แวนดีครับ
ตีใส่ใคร ได้ครับ เข้า
ไปแวนต่อครับ
พีจี
โอ้ไม่นะ
โซน่าอะไรหรือเปล่านะ
โด
โฆษณาไหนเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แต่เทคแล้วน่ารักมันก็เกิดอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่เทคที่เกิด
เข้า ขอแค่เข้าเธอก็เกิดอยู่
เกิดที่ผู้เล่น
เกิดที่ผู้เล่นเลย
อืมไม่เอามือแล้ว ตีแวนสี่สามเอ้ยยี่สาม
มันโซบัสเท่าไหร่ถึงได้ลุกอะ
โซบะ
ห้า
ห้าห้า
ห้า
ถึงอยู่แล้ว
ไม่ถึง ไม่ถึง
ไม่ถึง
อ๋อ
ไม่ถึงก็เฮียแล้วห้าพอดีเป๊ะเลยเนี่ย
ไม่ถึงไม่ถึงก็เฮียแล้วไม่ถึงก็เฮียแล้ว ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบสาม
อะไร
ยี่สิบสาม
มื่นหา
เก็บไว้ชักการช็อตที่กูปล่อยไม่ได้ดีกว่า
โอดิเกอร์ยังไม่ออก
เออรู้
อ่ะต่อ
ฟูที่ไป
เอ้ย อย่าตี
ตีทั้งเลน
ตี
น้อง
ตีทั้งเลน
ทั้งเลน
อย่าทำน้อง
โอ้โห
คอช่องว่างได้ใบหนึ่งเพราะว่า เหลือช่องว่างไว้อย่าไปกลัวพี่ตูน
ใช่ยังไม่กลัว
อย่าไปกลัว หมดมือแล้ว
อานิกิ
ไหน มีตัวห้ามการ์ดไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ชิมบันไดมือ
สามได้
สามได้หาโอเวอร์ทิกเกอร์
PG ได PG
อาไซ
มือกี่ใบ
ได
กอด
เหลือสามใบ
สามใบ
ได้ฮิวฮิวก็รอด
ยำสี่
หนึ่ง
โอ้
โอทิกเกอร์
ร้อยล้าน
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พลังแวน
ร้อยล้านที่ ที่อุ่นนี้
มันมีคีย์ใช่ไหม
เปล่ามันมีฮิตเทค
ใช่
จวดหนึ่งคิว
อ้า
เฮ้ย สมเป็นอนิกี้
เป็นนี้พลังที่
ใช่สิ
มีใครมีคีย์ไหม
ไม่มี
ไม่มี
over trigger ใบนี้อธิบายหน่อยครับทำอะไรได้
ในเทิร์นตัวเองแวน
ใน turn ตัวเองแวนบวกคีบวกหมื่นตอนตอนเข้า turn ตัวเอง
อ่า
แค่ตอนเข้า turn ตัวเอง
แล้วตอนเช็คได้
เช็คได้ก็บวกหนึ่งร้อยล้านหนึ่งตัว
แล้วก็เอามันไปนอกเกมแล้วก็จั่วหนึ่ง
ใช่ตัวแล้วตัวแล้วอ่าเอา GPG เนาะอันนี้สามสามเดี๋ยวนะไม่ไม่ต้องบูทหรอก เดี๋ยวแม่งเบรกเอาโอเคโอเทเกอร์
อีกข้างหนึ่งเหมือนกูเห็นชะตา
ง่ายมันไม่ตายเส้นสี่
โอ้ ดีเลย อะทำเทค
ไม่จะตีข้าง
เอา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 ได้ได้ได้ตีข้างก็ได้อ่าอ่าตีข้างตีข้างเอาไงตีข้างหรือตีแวน
เออเอาเลยเอาเลย ผ่าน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 
กาดปะล่ะกาดปะล่ะร้อยล้าน
ค่ะ
กากไอ้เหี้ยละผ่านนะครับ
ได้แล้วได้
เซนดรอครับ
เคยเคยไหมครับ อ๋อยังยัง
ไม่มีครับ
ไม่มี ไม่เหลือเหี้ยแล้วชีวิต
ไงวะทำอะไรได้
ลุกเลียไงตาม
มันหงายหงายนี่
หงายสองหงายเพิ่มหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ มันหงายเพิ่ม มันบวกคลิไป
โอ้
ตีหน่อยอันเนี้ยธรรมดามากเลยแค่สิบสิบสี่เองเพื่อน
ห้าบาท
เสร็จได้นะวะ
ห้าบาทห้าบาท
ระเบิด
จ่ายค่าผ่านทางมา
แวนตี ลุก ลุกลุกลุกสิบสามยี่สาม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 หมื่นสามบวกหนึ่งคลิพีจีห้ามการไอ้ห้ามเซนติเนล
แวนบวกอะไรวะ สิบสามสี่สามสี่สิบแปดใช่ปะเออสี่แปด
เอ้ยมีคนเล่นของ
อืม
อะไรอะ
สี่แปด
มือกี่ใบ
ทั้งหมดสองได้เหรอ
อืม
มือใบเดียว
ไม่เดียว
ออกข้าง
โอ้
หิวไม่ได้ใช่ไหมหิวได้
อยู่ได้
ได้ได้
บ้าเอ้ย
เหนื่อยชิบหาย
เอาละอันนี้กี้ตกวินาศลำบากแล้ว
ฟาดข้าง
เอ้ยเกมล้อเลียวอะ
ผ่าน
อีพิคาเฟ่บวกมือแถวหน้า
โอ้ โอ้ยออเดอร์อย่างนี้มันขี้โกง
ไป
ขโมย
เธอสุดท้ายแล้วนิกกี้ คอ
นี้บวกห้าพันด้วย
หมดมือ
บวกห้าพันด้วยได้ครับเชฟ
เชฟหมดมือ มึงจะเหลือเธออะไรอีก
ไอดอลเหนื่อยจังเลย
ปัญหาคือมันสาม
ปัญหาคือสามแต่ปัญหาคือมึงมีแค่
ใช่
เออ
วิ
มึงมี over trigger มึงตายไปแล้ว
ขี้โกง
บวกมือบวกคลีนเธอตัวเอง
ไปโอ้ยิ่งใหญ่แล้วกัน
มัน
แวนเนี่ยยิ่งใหญ่
ใช่ไว้อะไรยิ่งใหญ่
เย็น แหวนโคตรใหญ่
สูงไม่พอ
ถูกไม่พอ ไม่กล้าชาร์จด้วย เดี๋ยวเด็กเอา
เปิด แวนเปิด
ไปเปิดถ้าตัวอื่นตีไม่เข้าเจอ
ฮะพระเจอ
ไอ้
เอาละครับ ท่านผู้ชม
แปดพันกับ
ยี่สิบสามไง
พันยี่สิบสาม
คือ
ไม่เคยเล่นแวนวีอ่ะยี่สิบสามไง
ใช่
อีสามได้เปล่าสามได้เปล่า
Come on
ใช่สามได้
ได้คราซี่พี่ตูน
นี่มึงนับเคลียร์สินะ
เปล่า ไม่ได้นับเลยเลยไม่ดูด้วย
ไม่ดูด้วย
ไปดูด้วย
ไม่ดูด้วย
ลุ้นให้ผู้ชมลุ้นไปด้วยกัน อะฝั่งนี้กูนับฮิวก็ได้
เหลือฮิวใบเดียว Come on
ทริปเปิลไดเฟิร์สเช็คฟอนต์
โอ้
มันจะตายแล้วเนี่ย
ไม่ต้องบวกแค่นี้แหละ
มันไม่ได้ลุกแล้ว
ใช่ไม่ได้รู้ครับกี้เออ
ไม่งยังคลิกออกอีกเหรอวะ
สามคลีเองพี่ตู้พี่ต๊อบ
โอ้ โอ้โอ้
สามคลีเอง
มือมือมือฟัง
ไม่ฮิวเลยเย้ย
เอ้ยอันนี้กี้
ไอ้แม่งเอ้ยเพิ่งวัดพลังเสร็จสมแล้วเป็นอันนิกี้
กูเบื่อนิกกี้จริงๆ
ทำไมแข่งไม่โม้งี้ยังวะ
กูเบื่อนิกกี้จริงๆ
เย้แค่ผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะฮะ ถ้ารำคาญเรื่องวางเม็ดพลังก็บอกได้นะครับ ไปละ
กูเบื่อนิกกี้